สวัสดีค่ะ วันนี้แม่แต้มแล้วก็น้องเอลล่าจะพามาทำเมนูคิดถึงบ้านนะคะ คิดฮอดบ้าน ก็คือซุปหน่อไม้ส้มหน่อไม้ดองนะคะ หน่อไม้เปรี้ยวใส่ปลาทูนะเมนูนี้ไม่ได้กินนานมากนะคะ ก็มีหน่อไม้ดองมาซื้อมากระป๋องหนึ่งประมาณสี่เหรียญปลาทูตัวละร้อยยี่สิบบาทสี่เหรียญก็ร้อยยี่สิบปลาทูก็ตัวละร้อยยี่สิบอ่าบ้านเราเนาะแต่ว่าแต่ใช้ทางลัดนิดนึงคือซื้อน้ำพริกปลาทูที่เป็นกระป๋องมาแล้วมันไม่อร่อยก็เลยมาผสมนิดนึงเพื่อแบบแต่จะทิ้งก็เสียดายนะ <laughs> ของที่นี่มันนั่นนิดนึงก็มีหน่อไม้ดองเอามาลวกมาลวกนะคะ แล้วก็ตำตำตำทำง่ายๆอย่างนี้แหละเอากระป๋องเอาปลามาใส่แล้วก็มาไม่มีอะไรมาก ระหว่างนั้นเราก็เป็นการสอนลูกไปในตัวแหละให้เขาเห็นเขาอยากรู้อยากเห็นวัยกำลังอยากรู้อยากลองอยากเห็นทุกอย่างเนาะตำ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 ก็พูดทั้งไทยทั้งอังกฤษทั้งอีสานไปกับลูกเลยอย่าลืม น้ำปลาร้าของน้าต้อยส้มตำนะจ๊ะแซ่บนัวใส่ได้ทุกอย่างใส่ส้มตำใส่ซุปใส่อ่อมใส่แกงอู้แซ่บโอ้น้ำลายแตกเห็นไปแล้วก็น้ำลายแตกดูเหมือนไม่มีอะไรนะก็ไม่ได้ใส่อะไรจริงๆใส่ปลาร้ามันก็อร่อยแล้วอะเพราะปลาร้ามันแบบมันแซ่บอะค่ะ
เก็บผักในสวน
มันแซ่บมาก อืมปรุงนัวมากอ่าแล้วก็มาเก็บผักแป้นนะคะผักแป้นภาษาอีสานผักกุ้นช่ายกุยช่ายเหรอภาษาไทยนะคะภาษาอังกฤษเรียกว่าอืม chive นะคะ chive โอเคส่วนหน้าบ้านแต่มันก็มีแบบผักหลายอย่างนะคะเดี๋ยวที่หลังจะพาดูแล้วก็ล้างล้างล้างแค่นี้จริงๆแล้วก็ใส่ปลาทูก็ใส่ครึ่งตัวนะคะเพราะว่าเอาไปแทะทีหลัง <laughs> บอกแล้วเนี่ยหน้าตามันก็จะมาเป็นอย่างนี้นึ่งข้าวเหนียวร้อนๆอู้ยแซ่บเป็นตะไนก็มานั่งกินกับเอลล่าจ้า
พุ่นน่ะพุ่นน่ะเบิ่งเพิ่นเพิ่นขึ้นนั่งเทิงพาข้าวมาเด้อ
เนี่ยค่ะเบ็ดเสร็จทั้งหมดมีอ่าหน่อไม้ซุปถ้วยนี้ก็ประมาณสามร้อยสี่ร้อยสี่ร้อยบาทข้าวเหนียวปลาทูมันแค่นี้จริงกินง่ายอยู่ง่ายไหมถ้าว่าง่ายก็ง่ายนะ <laughs> จะว่าไม่ง่ายก็ไม่ง่ายไม่ง่ายอะไรพออยู่เมืองไทยอาจจะอยากกินแต่อาหารฝรั่งพออยู่ที่เนี่ยอยากกินแต่อาหารไทยอาหารบ้านๆมันคิดฮอดบ้านนะเนาะโอเคทุกคนขอบคุณมากที่ติดตามชมนะคะจะมาดูช่องแต้มเนี่ยก็ไม่มีอะไรมีใช้ชีวิตประจำวันแล้วก็มีขายของบ้างนิดนึงแล้วก็เกร็ดเล็กๆน้อยๆกับการใช้ชีวิตโอเคนะคะขอบคุณค่ะทุกคนที่ติดตามแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า
เก่งมากลูกไปแล้วจ้าขอบคุณค่ะ